จิ้ว
พ่อยนอนหรอ
สองอันเลย
บัวจ้ะอยู่ตึงอาบน้ำ
แม่มา
ไม่มา
แม่มา เอายกของช่วยแม่มาใส่ได้ย้อนแล้ว
วางไว้เลยจ้า
ลูกผมใส่ได้ย้อนแล้ว เอามารับกับแม่มารับกับแม่ อู้เก่งไงวะ มาหน่อย เก่งเลยวางไว้ยังไง โอเคหนูเดินเอาก็ได้นะไม่ต้องรีบนะลูก เราไม่ได้รีบไปไหน
ใส่รองเท้าด้วยนะมันเปี้ยน ใส่รองเท้าด้วยนะมันเปี้ยนเพิ่นว่า ให้กับเทิร์นบ่ โอ้ยเยอะเลย
มันตัวใหญ่นะ
มันนี่ตัวใหญ่นะ
น้องพลอยน้องเพชรมานี่เดี๋ยวพ่อพาเอาปู่ไปไว้ตรงเนี้ย
นี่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 
กับพริก
เอาปู่ไปไว้ตรงนี้
อับตุ๊บอับตุ๊บ อ้าวทำนี่นะเนี่ย
ค่ะ
เอากล่องไหมก่อน
แม่เราดูนี้หน่อย
เอากล่อง
เราเอาไว้ตรงนี้หรือตรงไหนดี
โอ้ยลืมดูชั้นรองเท้าเล็กๆมา
จริงๆใช้รองเท้าตรงนี้ก็ได้นะแล้วเอาปู่มาไว้ตรงนี้
หน้าบ้าน
นี่แม่ เขาว่าพอดีเลย
ใช่
เดี๋ยวแม่เอาปู่มา ตรงนั้นเอาซื้อชั้นเล็กๆมาไว้ เก็บตกนะครับทุกคนเพราะว่า ยังจัดของบนเขาที่เขาทางแล้วก็ บางอย่างยังไม่มี
ดูซิจับช่วยซิ
จับช่วยสิหนูยกตรงนี้ขึ้นสิ ดึงออกไปเลยลูก
ดึงออกมาดึงออกมา
ดึงออกไป โอเคดึงออกไปเลยครับ
ดึงออกมาค่ะ
อุ
โอ้ยเฮ็ด้เป็น
ยเก่งเดี๋ยววะ ม้วนม้วนไว้คราวนี้ม้วน เมื่อเช้าม้วนถุงเท้าช่วยพ่อนะ
เสาพับผ่าซอยพอได้มือเสาเลย แข็งแรงทนทาน
แม่บีไปเอาผ้าน้อยมาเช็ดอันนี้ให้ผมหน่อย
เพดานเราสูงนะคะ
น้องเพชรช่วยครับ
เราก็เลยไปซื้อบันไดมาเพื่อที่จะ
โซฟามีแต่สูง
น้องเพชรช่วยครับจ้า
เก็บของ
น้องเพชรช่วยครับจ้า
ลงแล้วลูก จ้า
น้องเพชรช่วยครับจ้า
พี่บอยยังไม่ลงมาพี่บอย
น้องเพชรอย่าเดินออกไปนะไม่มีรองเท้า
น้องเพชรช่วยครับค่ะ
ค่ะช่วยพับค่ะ นี่ไงนี่ไงทุจ้าก่อนนี่
นี่
อันนี้เป็นรอยอะไรพ่
ทุจ้านี่ทุจ้าฮะ
อมันเป็นพลาสติก
ไม่ใช่เป็นที่ดูดซีเมนต์ไม่ให้มัน
อ๋อ
แม่ลงมาที่อยู่
เคลื่อน ครับเอาปูหนูเวลาหนูเข้ามาบ้านต้องไหว้ก่อนนะ
เดี๋ยวหนู
ถวายนมถวายน้ำนะ
เอาเหลือสั่งเหลือน้ำแดงกับนม
น้องเพชรช่วยครับจ้า
แล้วก็มาลัย
มาไหว้ก่อนไหว้เอานั่งไหว้เร็ว เอานั่งไหว้เอานั่งนั่งนั่งลง
เอาไหว้ไหว้ไหว้กับพ่อเนี่ย นั่งลง
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้น
ยกมือขึ้นแบบเนี้ย
พนมมือไป
ไม่แบบนี้พนมมือไหว้ไหว้ไหว้ปู่ไหว้ปู่
คนละยก พนมมือ
โอเค
จ้า
สาธุเอาพูดแล้วสาธุ
สาธุพูดตาม พูด
น้องเพชร
เอาพูดตามพูดตามเอาแม่พูดด้วย
น้องเพชรมานี่มาพูดตามพ่อแล้วลูก
อ่ะแม่พูดด้วยแม่พูดด้วย
เดี๋ยวพ่อพาไปเล่น
โอเคโอเคเดี๋ยวพาไปเล่น
มาพูดก่อนมาพูดก่อนเดี๋ยวพ่อพาไปเล่นนะอ่ะนั่งลง
สาธ
สาธุุ ปู่ไหว้ก่อนสาธุ
จ้า
ค่อยๆค่อยๆพูดอ่ะ ค่อยๆไปแล้ว
พลอยมาแล้ว
สาธุขออาราธนา องค์ ท้าว พระพิฆเนศหรือว่ามหาเทพแห่งความสำเร็จมา ประดิษฐานอยู่สถานที่หม่องนี้เพื่อความเป็นสิริมงคลให้ลูกกับหลานเด้อ
ทุจ้าเร็วทุจ้ากับพ่อเร็ว
อยู่เย็นเป็นสุข
ไหว้ปู่กับพ่อเร็ว
ทำมาค้าขึ้นเจริญรุ่งเรืองยิ่งยิ่งขึ้นไปมีความ อบอุ่นในครอบครัวมั่นคงถาวร
ไหว้ปู่กับพ่อเร็ว
ให้อยู่กันมีความสุขอยู่ดีกินดีบ่อึดบ่อยากบ่ทุกข์บ่ยากให้อยู่ซุ่มกินเย็น นอนหลับฝันดีเด้อสาธุเจริญเจริญ
สาธุ
สาธุก่อนมา มาน้องพลอย สาธุก่อน
โอ้มีที่ตีลังกาเลย
เขียนเขียนเขียน
เขียนได้ไหม
จ้า
เก็บตกค่ะอันนี้
ตัด
สาธุ
ยายมัดผมให้ก่อน จ้า
แต่ช่วยนะ
น้องเพชรจะช่วยนะพ่อ เพชรช่วยนะคะ
เอาไปดึงพลาสติกช่วยพ่อหน่อยดึงพลาสติกช่วยพ่อเร็ว
แป๊บนึง
เอาดึงออกดึงออก
ค่ะ แป๊บนึง
เอา
เอาน้องพลอยดึง
นะ
ดึงออก
ค่ะ
พี่พลอยดึงเพราะว่าน้องเพชรยังไม่เสร็จ
เย
อุ้ย
มัดผมก่อน
ดึง้ยังไงขนาดท่านเขิน เอา
มาแกล้งโตไรลูกเจ้า
ออกไหม
ไม่ออก
ออกโอเ
คุณ
โอเค
ค
น้องเพชรแกะช่วยนะ
โอ้น้องเพชรจะทำจะช่วยอยู่พ่อจ๋าอย่าเพิ่งเสร็จ
อ๋อน้องเพชร
เอามาน้องเพชรมาช่วยนี้
นะ พ่อจ๋าอย่าเพิ่งเสร็จนะ
น้องเพชรแกะช่วยนะ
จะช่วยนะพ่ออย่าเพิ่งเสร็จนะพ่อนะ
อืม ฉันอยากช่วย
น้องเพชรแกะช่วยนะ
ช่วยนะแต่ว่าต้องมัดผมก่อน
ช่วยกัน
อยากช่วยอยากช่วย
ช่วยตาเล่นะ จ้าจ้า
แม่จ๋าพ่อจ๋าอย่าเพิ่งแก่หมดนะพ่อ
โอเคโอเคโอเค โอเคโอเคแป๊บนึงแป๊บนึงรออยู่รออยู่
พ่อรอแป๊บนึงรอแป๊บนึงพ่อ อีกหน่อยเดียวพ่ออีกหน่อยเดียว
อันนี้เขา เครื่องปั่นเขาแถม
อีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวอีกหน่อยเดียวลูกอีกหน่อยเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวแป๊บเดียว
แป๊บเดียวนั่งเฉยๆถ้านั่งเฉยๆจะเสร็จ
แป๊บเดียวพ่อยังไม่แกะเลยลูก
มันจะเสร็จเลย
เอาเพชรแกะด้วยนะ
หนีบไว้
ครับครับครับ
หนีบไว้
ดูวิธีนี้ค่ะ
แม่
จ้า
น้องเพชรแกะ
โอเค
ขยันจังเลย
เอาปิ
โอ้ยเอาอะไร
อยากทำทุกอย่างเลย
จับปิ บับปี
จ้าแป๊บหนึ่งนะเสร็จแล้วค่
สิของเงินกระเป๋าดิป่ะเนี่ย
ได้ยินมามึงเกี่ยวมาแลนลงเลย มันก็เลยบ่ทันได้มัดคนเนี่ย
บ่ลื่นล้มเหรอ
อ๋อ พลอยลื่นล้ม อ่ะ เสร็จแล้วค่ะ ไป เอามา ไปช่วยพ่อ โอ้ย อยากช่วย อยากช่วย
เอาไปช่วยพ่อค่ะ ช่วยพ่อค่ะ
อ่ะ ช่วยคนละข้างนะลูก เอา
เพชรช่วยหน่อย เพชร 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 เพชร
เพชร เพชร เพชร ช่วยทางไหน
เพชรช่วยหน่อยเพชร
ช่วยอันนี้ก่อน
เพชรช่วยหน่อยเพชร เพชรช่วยหน่อยเพชร
อ๋อ อ๋อ เหลืออันหนึ่งไง